สวัสดีครับ พบกับเราช่อง Elephant Thailand Elephant Thailand ครับ เรามาดูอาการบัวบานนะฮะเมื่อคืน เมื่อคืนควาญบอกว่าอะไรนะ
เล่นชู้ครับ
บอกว่าบัวบานเขาไม่ไม่เล่นคุใช่ไหม
ครับ
เป็นเด็กดี
เด็กดี
โอ้โห
เด็กดี
บัวบานก็มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นไงฮะ
ครับดีใจมากครับเพราะว่าเขา เล่นแล้ว
จัดการเล่นคุตอนกี่โมง
ก็ตีหนึ่งครับ
เมื่อคืนเขานอนกี่โมงเมื่อคืน
ผมนะ
เมื่อคืนเช้า
ก็ก็นอน ตีสามครับ
เมื่อคืนผมไม่ไหวนะครับ นั่งอยู่เฉยหลับสับประงกเฉยเลย
นอนตีสามครับ
อืม
นอนชั่วโมงหนึ่งครับวันนี้
อืม
เขานอนนอนช่วงนี้แหละครับแต่เขา
อืม
นอนช่วงประมาณสี่ห้าทุ่มนะครับ
อ๋อ คนเก่งยุบแล้วนะครับ ยุบแล้ว เห็นมันยุบแล้ว หายแล้วลูก กลับบ้านกันนะ เอ้า รอยน้ำตาไหล ไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ร้องหาพ่อวางเวง เวงวางวางเลย เว้ยได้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 อืม อืม อืม บัวบาน อืม โอเคขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอเคขึ้นมากเลย เห็นอย่างนี้ วันนี้ผมพูดได้ได้เต็มปากเลยว่าเขายุบลงนะ เพราะว่าอาการตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาไม่ซึม ไม่ซึมเสร็จรู้จักเล่นกับคนนั้นคนนี้ ครับ เซอิลิ เซอิลิ ผมมาเบิ้ง อุ้ย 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 ท่าท่าอะไรอ่ะ อุ้ย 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 มี อุ้ย อุ้ย มียืดขี้เกียจอีก โอ้โห คุณ ช้างนะครับ มียืดขี้ค้านอีกด้วยนะ โอ้โห ผมกำลังเห็นเลยนี่ กำลังรู้ เสียอิลีไปหา ที่ลับๆในการยิงกระต่ายนะครับ เสียอิลี เออวันนี้ผมจะพาเดินนะครับแต่ว่า ลองถามคุณหมอดูเมื่อวานเมื่อวานคุณหมอไม่อยู่ตอนเช้าก็เลยแอบพาบัวบานเดินนะครับ แต่คุณหมอว่ายัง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 อย่าพึ่งนะ ให้มันเจ็ดวันก่อน ให้มันแข็งแรงก่อนแล้วค่อยเดินนะครับเราไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นอะไรยังไงบ้างนะ แต่คือเขา โอเคแล้วดูยุบนะเห็นไหมยุบยุบลง นะครับยุบลงเนี่ย อืมไม่บวมเป่งเหมือนเดิมนะครับ แต่แก้มมันแล้วมันก็บวมอยู่แล้วมั้งแก้มนี่ อืม ถ้าเป็นเขาจริงๆต้องนอนเล่น นี่ยังไม่นอนเท่าไหร่หรอก เป็นไข้แล้วรู้สึกว่าสูงขึ้นนะ พนมรูปหล่อนะครับ หล่อ หล่อตั้งแต่เด็กก็ต้องชายเลิฟนะครับหล่อตั้งแต่เด็ก อ่ะ ควาน
ครับ
เมลอนเหมือนเดิม
ครับไปลงทุนเหมือนเดิมครับ
อืม ซื้อมา โอ้วันนี้กินเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
ยี่สิบห้าเม็ด สิบแปดกับเจ็ดเป็นยี่สิบห้าครับ วันนี้อาเชษจะมาป่ะ
มาครับ
อืม
แล้วฉีดจะมา
เอ้ยไม่ใช่เอ้ยอาเชษมาโปงแตกนั่นนี่ ใครมานะ เมียอาเชษ
ครับ
อืม
ไม่ใช่วะ
ยังนะ
เน็ต
เน็ต
อืม หลัง
ยังคือเน็ต
ผม บอกของนีบนี่ไหม
เป็นหยัง
ไม่ตกไปเฉยเลยยังไม่ก่อสร้าง
อืม
หน่อยมันสามคน
อืมบัวบานลูกเสียงหน่อย บัวบาน เออ
เต้น
เอาเต้นหน่อยเร็ว
เต้นสองครั้ง
สักครั้งหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่โอ้โหเต้นสี่ครั้งอ่ะ สุดยอด
แค่ขาขากระตุก
อ๋อกระตุกอีกแล้ว
หิว
แป๊บนึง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  กินเยอะไปเลย เดี๋ยวนี้นะครับเราดูคลิป ผมจะสัมภาษณ์ ควาญจำโปะดูว่า ประสบการณ์ในการเลี้ยงช้างของเขาน่ะ
ไปไปไป
โชคโซนขนาดไหนนะครับ
แล้วไหนเลย อันนี้ดูก่อน ได้ดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอมอายอย รู้สึกว่าสองคนนี้จะจะถูกกันนะในช่วงนี้
ยุบลงเลยดีนะ
ผูกพันกันฮะ
ยุบลงเลยดี
ยุบลงวะ
เออเบิ้ง เบิ้งสิ
เบิ่งดูอย่างนี้รู้เลยว่ายุบ อืม
ดูแล้ว ล้างเออหยิบซ้าย ไปแล้ว เอาบัวบานแล้ว
ไปไปไหนเลย
กี่วันแล้วนะวันนี้วันที่
เอาเลย
ที่สี่ป่ะ
ห้า
เข้าวันที่ห้าเนี่ยอันนี้ก็คือเต็มวันที่สี่นะครับ โอ้ เรากำลังเข้าวันที่ห้านะฮะ วันที่ห้าอยู่ นับไปเลยอีกสองวันนะฮะ คือแข็งแรงมากแล้ว แต่ก็ต้องอยู่อีกสิบสี่วัน ทำไมตื่นมาแล้วรู้สึกว่าหน้าตาลูกชายแปลกๆวะ หรือเขา ไม่อวบอิ่มเหมือนเดิม เลยรู้สึกว่าหน้าตาเขาแปลกๆนะครับ เรามาย้อนดูคลิปเก่าๆนะ ไอ้บัวบานตัวเล็กๆอยู่เลยฮะ
ไปหาเลย ไปหาเลย
อืม อายอย
ไปหาเลย
กี่อันแล้วเนี่ย
สอง
สองแล้วป่ะ สองแล้วนะเดี๋ยววันนี้เสกจะหยอกกับบัวบานทั้งวันเลย อ เช็คยังใส่เสื้อพี่เมื่อวานด้วยวะ เสื้อพี่เมื่อวาน
พี่วัน
เออเดี๋ยววันนี้พาเอาเสื้อผ้าไปซักนะ ว่าซื้อควานซื้อกระมังให้ควานจะโปะซักผ้านะ
นะครับนะ
อืม อย่าเพิ่งไว้ใจไปนะครับ เมื่อวานมี น้องจุ๊บแจงหรือว่า ควานช้างอีกเชือกหนึ่งเขามาเยี่ยมนะ รักษาได้หกวันไหมวะน่ะ
ครับ
คุณหมอเขาพูดบอกเหมือนกันว่า รักษาได้หกวันแต่ของเขาเนี่ยกินอะไรไม่ได้เลยต้องให้น้ำเกลือลิ้นก็ม่วงหมดแล้ว นะอยู่โรงนี้เหมือนกันนะครับ อยู่ตรงโรงนี้เหมือนกัน คือเขากิน ไม่ใช่เขาใส่น้ำเกลือนะครับในวันสุดท้าย คือวันที่หกคุณหมอว่าถ้ารอดเจ็ดวัน คือช้างมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้เขาบอกเขาดีใจมากเลยช้างเขาได้หกวันนะ แต่ว่าวันสุดท้ายอ่ะ เหมือนกับช้างมันสามารถเดินได้แต่ว่าเดินแบบธรรมดาแหละ นะครับช้างนะครับเดินจากในโรงนี้แหละเมื่อแปดปีที่แล้ว เดินครับเดินมาเดินปั๊บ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 นะครับแล้วก็ร้องอ้าว ตรงนี้นะบริเวณนี้นะ ร้องดังมากโอ้นะครับ แล้วก็ล้มลงเลย ควานเนี่ย จะอุ้มน้อง เหมือนกับว่าจะวิ่งไปรับน้องเลยฮะลืมดูน้ำหนักตัวเอง ก็ร้องไห้ครับคือร้องโอกเดียวแล้วคือล้มแล้วก็เสียไปเลย ครับน้อง ควานร้องไห้ครับบอกว่าอย่าไปเชื่อใจนะ แต่ของผมเนี่ยมันกินอะไรไม่ได้ลิ้นมันม่วง แล้ว แล้วอะไรนะ แล้วอะไรนะ แล้วคือ ก็เดินธรรมดาแต่ว่ากินอะไรไม่ได้แต่ผอม ผอมมากนะครับ ผอมมาก หกวันแล้วอ่ะรออีกวันนึงคือเจ็ดวัน ดังนั้นอย่าไปเชื่อใจนะครับเขาว่า แต่คำว่าบัวบานเนี่ยไม่ใช่เหมือนช้างเขานะก็คือกินได้ไม่ผอม ไม่บวมเหมือนช้างเขาลิ้นก็ไม่ม่วงแต่ว่าช้างเขาลิ้นม่วงอะไรหมดหกวันนะฮะวันที่วันที่หกก็ล้มลง ครับเอาไป ฝังอยู่บ้านนะฮะ แล้วเขาก็บอกเคล็ดนะ นะเขาบอกว่า ใครที่มาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาอย่าไปผูกตรงนู้นนะต้นต้นไม้ต้นสุดท้ายอะไรนะ
ครับ
เออเหมือนกับเขามีเคล็ดบอกบอกต่อๆกันมานะ
แต่ผมก็เมื่อช้างศรีสะเกษนะครับ พอตื่นมาปุ๊บก็จะเห็นอะไรบางอย่าง
ฮะ
ต้องเห็นอะไรบางอย่างครับอยู่จุดนี้ครับ
คือเขาเขาตื่นมาแล้วเขาเห็นยังไง
เขากลัวครับเขากลัว
เขาเห็น
สงสัยเขาจะเห็นคนครับ
เห็นยังไง
เห็นผีครับ
เนาะอันนี้สำหรับควาญจะโปนะ
ก็ร้องครับ จริงๆครับ เพราะว่าปู่ย่าตาทวดเขาให้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับตรงจุดนี้
อืม
แต่มาช้างมันกลัวมันร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือน
โอเค
คนจะมาเข้าใกล้เขานะ
อ่า
เพราะว่าเอ้ยผีบ่
เออ คือช้างร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่คือช้างร้องกลัวคนนะ
ครับใช่
เหมือนกับว่าเหมือนกับกลัวควาญใช่ไหม
ครับใช่
อืมเมื่อเช้าเขา มองแล้วหูกลางไหม
กลางครับ
อืมโอเคโอเค
ผมว่าเอ๊ะเขาเห็นผีหรือเปล่าเนาะ แต่พวกช้างก็จะเห็นนะพวกเราไม่เห็นนะฮะ
อืม โอเคครับและนี่ก็เป็นอาการช่วงเช้านะครับ
แต่ ก็เมื่อวาน แจ็คเขาก็บอกว่าตรงนี้มันแรงนะครับ
นี่ที่สิบ
แรงมาก เพราะว่าช้างเขาเดินมานี่ร้องวิ่งไปนู่นอีกเขาก็ว่าเขาเห็นอะไรบางอย่าง
อืม
ว่าเขาบอกว่าตรงนี้มันแรง
ใครบอกครับ
แจ็คเมื่อวานครับ
แขก
แจ็คเออแจ็ค
อ๋อ
เขาบอกเมื่อวานตรงนี้มันแรงครับ
อ๋อโอเคโอเค